สวัสดีค่ะ พบกับรฐา Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้รฐาก็พามาชมนะคะ บริเวณรอบบ่อกุ้งนะคะ ในยามเย็นนะคะ ที่บ้านที่ฉะเชิงเทรานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านแม่นะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะคะกลับบ้านนะคะ แล้วก็พามาชมนะคะ บรรยากาศนะคะ การเลี้ยง กุ้งนะคะ ก็เป็นอาชีพของครอบครัวของเรานะคะ ค่ะ อันนี้ก็ พามาให้ดูนะคะ บรรยากาศร่มๆรื่นๆนะคะ แดดร่มนะคะ ก็บรรยากาศชิลๆนะคะ สดชื่นนะคะ ก็อันนี้ก็น้ำใสเลยนะคะ อันนั้นก็เป็นเครื่องอ่าตีน้ำนะคะ ก็ตอนนี้ก็พักนะคะ ก็ไม่ได้ตีนะคะ ก็จะมีอีก สองสามบ่อนะคะที่บ้านนะคะ ก็จะเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะคะ แล้วก็สลับกับกุ้งก้ามกรามบ้างนะคะ แล้วก็มีปล่อยปลานิดๆนะคะ ค่ะ ก็พามาให้ดูนะคะ ก็ อากาศดีนะคะ สดชื่นนะคะ เห็นแล้วก็ดีใจค่ะ ปกติรฐาก็จะ กลับบ้านนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ได้กลับมานะคะ อันนี้ก็ช่วง มาเยี่ยมนะคะ เพราะว่าคุณพ่อป่วยนะคะ ก็ต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ ก็มาเยี่ยมด้วยนะคะ ค่ะ ก็ไม่ได้กลับกระบี่นะคะ ปกติคุณพ่อเขาก็จะอยู่ที่กระบี่ด้วยนะคะ ก็ไปไปมาๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็พี่ชายก็ดูแลที่นี่อยู่นะคะ นี่ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จไปอีกหลังนึงนะคะ เป็นบ้านของพี่ชายนะคะ แต่ว่าไม่ณฐามาไม่ทันนะคะ เพราะว่าขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มาถ่ายแค่ชมวิวนะคะ ดูวิวสวยๆกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ทำรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ น้ำใสเลยค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ สวยนะคะ สุดลูกตาเลยค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ น้ำก็สวยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้กลับมานะคะ เพราะว่าตอนอ่าเจ้าจูจี้ เจ้าจูจี้นะคะ <laughs> ยังไม่อาบน้ำเลยจูจี้นะคะ ก็ตามรฐามานะคะ อืม ก็ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วค่ะ บรรยากาศสักประมาณ สี่ห้าโมงนะคะ ก็มาดูนะคะ ที่นี่ก็จะอากาศหนาวนะคะ แต่ว่ารัฐามาก็ไม่ได้ รับกับบรรยากาศหนาวเลยค่ะ เพราะว่ามันหนาวไปแล้วนะคะ มันก็ยังมีหลงเหลือบ้างนะคะ แต่ช่วงที่รัฐาลางานมานี่มันมันไม่หนาวอะค่ะ นะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นแหล่ง <laughs> ศูนย์รวมนะคะ พอเวลามีเทศกาลหรืองานเลี้ยงอะไรนะคะ สังสรรค์ภายในครอบครัวก็จะมากินเลี้ยงพบปะกัน อ่าที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาก็อยู่ต่างจังหวัดมีครอบครัวกันด้วยนะคะ มีบ้านของเองอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็ไม่ไม่ไม่อ่ามีพี่นะคะ คนที่สี่นะคะก็ดูแลอยู่นะคะ แล้วก็มาร่วม กัน ทำ เลี้ยงกุ้งเนี่ยแหละค่ะค่ะเป็นครอบครัวนะคะ เป็นกิจกรรมของครอบครัวเราเองนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นกุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าที่ที่เราเลี้ยงมานะคะ อันนี้คือวิทย์ขึ้นมาขายแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหลานชายนะคะ <laughs> เป็นหลานชายเป็นลูกพี่ชายของคนที่สองนะคะอันนี้ก็หนุ่มวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จบแล้วนะคะทำงานทำการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาช่วยกันจับกุ้งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็รฐาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พามานะคะ กลับบ้านก็พามานะคะรฐาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่มาช่วย กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้รฐานะคะ ยังไงก็ช่วยกับกด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันอีกนะคะ คลิปหน้าค่ะ